สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูสุภาพรนะคะ ในวิชาป้องกันการทุจริตนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักคำว่าประโยชน์ส่วนตนก่อน ในที่นี้คำนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดถึงว่าการทำอะไรเพื่อตนเองนะคะ ก็จะหมายถึงว่าเป็นประโยชน์ส่วนตนทั้งหมด แต่จริงๆแล้วนะคะคำว่าประโยชน์ส่วนตนนั้นนะคะ หมายถึงการที่ บุคคลทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะเอกชนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ได้ทำกิจกรรมหรือกระทำการต่างๆ เพื่อประโยชน์ส่วนตน นะคะ นั่นก็คือตนเองหรือแม้กระทั่งครอบครัว หรือแม้กระทั่งญาติเพื่อนนะคะ หรือว่ากลุ่มในสังคมนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราทำให้ตนเองนะคะ หรือแม้กระทั่งครอบครัวของเราหรือญาติของเราเนี่ย นั่นก็หมายรวมถึงประโยชน์ส่วนตนทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงตัวเราเท่านั้นนะคะ ค่ะ ประโยชน์ส่วนรวมหรือว่าประโยชน์สาธารณะก็คือนะคะ ในที่นี้ได้ให้ความหมายไว้ว่า หมายถึงการที่บุคคลในสถานะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ได้ทำตามหน้าที่ของตน ซึ่งมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อประโยชน์ของรัฐโดยไม่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ส่วนตนนะคะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนั่นก็คือการที่ ทำอะไรไปแล้วนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเรา ไม่เกี่ยวข้องกับญาติหรือเพื่อนของเรา นั่นก็คือเป็นประโยชน์ของส่วนรวมหรือประโยชน์สาธารณะนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกวิเคราะห์ภาพนี้นะคะว่า ภาพที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ หลายๆคนก็จะเห็นว่ามีคนนะคะ ออกมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ บางคนวิ่งบางคนเดินนะคะ แล้วก็มีต้นไม้นะคะ โดยรอบนะคะ ใช่ค่ะ หลายๆคนคิดถูกต้องแล้วนะคะ นั่นคือสถานที่นี้คือสวนสาธารณะนะคะ ค่ะ ในภาพนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีคนมาออกกำลังกายใช่ไหมคะ มาเดินเล่นนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะคะ อ่าลองมาวิเคราะห์กันค่ะว่า ในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ สิ่งของในภาพนี้อะไรที่เป็นของส่วนตัวบ้างนะคะ ส่วนตัวนั่นก็คือเราใช้แค่เพียงฝ่ายเดียวใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะ นั่นก็คือรองเท้า ชุดเสื้อผ้านะคะ อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์นะคะ ที่เป็นของเรานั่นคือของที่เป็นส่วนตัวนะคะ จากในภาพนะคะ ภาพนี้อะไรที่เป็นของส่วนรวมบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ ทางเดินนะคะ ราวจับ เสาไฟนะคะ สระน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นส่วนรวมทั้งสิ้นนะคะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะ เริ่มแยก แยะเริ่มวิเคราะห์ได้บ้างแล้วนะคะ ว่าอะไรที่เป็นส่วนรวมและก็อะไรที่เป็นของส่วนตัวนะคะ อีกภาพหนึ่งค่ะ ครูยกภาพนี้นะคะ ซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เรากำลัง อยู่ในช่วงที่เป็นโรคระบาดนะคะ โรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งหลายๆคนจะต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมด้วยนะคะอ่ะจากภาพนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่เกี่ยวกับอะไรเอ่ย หลายๆคนที่เคยใช้บริการนะคะ ก็จะตอบถูกนะคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือภาพบนรถไฟฟ้านั่นเองนะคะ อาจจะเป็น เอ็ม อาร์ ที หรือว่า บี ที เอส ก็ได้นะคะ แต่ในภาพนี้ไม่ได้ระบุเนาะ ก็หมายถึงว่าเป็นภาพที่ ใช้บริการในรถไฟฟ้านะคะ ภาพนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนที่มาใช้บริการนะคะ บางคนก็ ใช้กำลังใช้โทรศัพท์นะคะ บางคนก็กำลัง นั่งรอเพื่อให้ถึงป้ายถัดไปเฉยๆนะคะ จากภาพนะคะ สิ่งของในภาพนี้อะไรเป็นของส่วนตัวบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าอะไรที่อยู่กับตัวเราเราใช้แค่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ ก็จะเป็นของส่วนตัวทั้งหมด เช่นกระเป๋า นะคะ แมสปิดปากนะคะ หูฟัง หมวก เสื้อผ้ารองเท้านะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นของที่เป็นส่วนตัวทั้งหมดนะคะ อะไรที่เป็นของใช้ส่วนรวมบ้างนะคะ ราวจับนะคะ ที่จับบน ด้านบนนะคะ ประตูทางเข้าทางเดิน เสาจับทั้งหมดในตรงนี้นะคะ อะไรที่ไม่ได้เราไม่ได้ใช้แค่เพียง ฝ่ายเดียวนะคะ ทุกคนต้องใช้ร่วมกันถือว่าเป็นของที่ใช้ส่วนรวมทั้งหมดนะคะ ทีนี้นะคะ จากที่ครูอธิบายไปข้างต้นนะคะ ตรงนี้ก็คือครูสรุปมาให้ นักเรียนดูนะคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูแบ่งออกเป็นผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ผลประโยชน์ส่วนตนนั่นก็คือ ครูสรุปไปให้ดังนี้นะคะ เป็นการทำกิจกรรมหรือกระทำการต่างๆ เพื่อประโยชน์ส่วนตนนะคะ ครอบครัว ญาติหรือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ อะไรที่เราทำและเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนตนทั้งหมด อะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมนะคะ นั่นก็คือการกระทำที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่วนรวมนะคะ โดยไม่เกี่ยวข้องกับส่วนตัวนั่นเอง นั่นก็คือไม่เกี่ยวข้องกับญาติของเราโดยเฉพาะนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเราโดยเฉพาะนะคะ เป็นการทำเพื่อ ส่วนรวมเพื่อทุกคนนะคะ นั่นก็คือหมายรวมถึงผลประโยชน์ส่วนรวมทั้งหมดนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เมื่อเราสามารถแบ่งได้แล้วว่า อะไรของอะไรเป็นของส่วนตนอะไรเป็นของส่วนรวมแล้วนะคะ ทีนี้ใครจะเป็นผู้ดูแลรักษาสิ่งของส่วนรวมนี้บ้างนะคะ นักเรียนคิดว่าใครเอ่ย หลายๆคนนะคะก็จะตอบไปในทิศทางเดียวกันว่าทุกคนนะคะ ทุกคน มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลรักษาของส่วนรวมทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดจะระบุให้ชัดเจนให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่จะมาดูแลรักษาสิ่งของส่วนรวมนะคะ นั่นก็คือ คนที่ ได้มีโอกาสเข้าไปใช้บริการในสถานที่ตรงนั้นนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีส่วนดูแลรักษาสิ่งของส่วนรวมด้วยนะคะ ใครเข้าไปใช้ก็ต้องดูแลนะคะ ใช้ให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ทำให้เสียหายนะคะ แล้วก็ หน่วยงานที่ จะต้องเข้ามาดูแล รักษาสิ่งของส่วนรวมโดยเฉพาะนะคะ หน่วยงานตรงนี้ก็คือสิ่งที่ สถานที่ตรงนั้นนะคะ จัดทำจัดแบ่งหน้าที่ไว้ให้มาดูแลนะคะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ทุกฝ่ายทุกคนนะคะ ที่เข้าไปใช้บริการ นะคะ ที่ จำเป็นจะต้องมีหน้าที่ในการดูแลนั่นก็คือเป็นผู้ ดูแลรักษาสิ่งของส่วนรวมทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้ เมื่อทุกคนนะคะ ทุกคนที่เข้าไปใช้บริการ หน่วยหน่วยงานที่จัด แบ่งมาไว้ให้แล้วนะคะ ที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาส่วนรวม ทีนี้มีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร นะคะ อ่า หนึ่งเลยนั่นก็คือปฏิบัติตามกฎของสถานที่ตรงนั้นนะคะ ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายนะคะ อ่า ไม่ทิ้งขยะนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ พื้นที่ส่วนรวมนั่นเอง จริงๆแล้วน่าจะมีอีกหลายๆวิธีการนะคะ นอกจากที่ครูได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ คิดวิธีการ ได้มากกว่าที่ครูยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันใน Meet เลยนะคะ ครูจะแปะคำถามสองคำถามนี้ไว้นะคะ ให้เด็กๆเข้าไปทำใน Meet เลยนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ใครที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคาบ ป้องกันการทุจริตก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคาบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ